ถ้าลูกนี้กันอยู่บอกเลยมีเฮ จะมีเฮหรือเปล่าแล้วรบกวน อ้าว
湘北のレギュラーに弱いもんがいるか。
บอกแล้วรุ่นปาฏิหาริย์ช่องพี่ไม่ธรรมดานะโอ้โหของจริงว่ะแล้วน้องดำวิ่งไปแล้วนะครับเก็บบอลได้ด้วยแล้วยิงเลยละกันเฮ้ย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
มาดูนะครับหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์ของเรานะดังไดดงนะครับสร้างปาฏิหาริย์ในช่องพี่ไว้หลายคลิปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ใน stream นะ จังหวะนี้ first pick เป็นสกุสกินเฮดมานะครับคุณพ่อ HP หมด SG นะครับผม เลือกเป็นกอและนะครับฟิล์ม TPN นะครับมิซึอินะครับผม ยูกิโยะเล่นคิโยตะ ไม่เล่นหลอกเซนโดนะครับผม ยูกิโยะเล่นเซนโดนะครับเมื่อกี้หลอกนะครับไม่ได้เล่นนะครับผมล็อกตัวไว้เฉยๆโอเคนะทีมดูดีมากๆนะครับเกมรับแน่นนะครับกอและมิซึอิ แล้วก็เซนโดนะครับ เกมรับดีเลยดูดีเลยนะครับเกมลุกก็ดูดีนะครับผมทีมนี้เลือกตัวมาดีเลยนะ ส่วนนภัสนะครับผมหยิบสกุสกินเฮดนะ K2RX2 นะครับฟุกุดะนะครับดังแดดงรุ่นปาฏิหาริย์จัดชิโอซากิมานะครับยิง3ก็ได้นะครับมาแก้ทางมิซึอิด้วยนะรบกวนรุนแรงนะครับไม่มี rune นะครับเจอรบกวนรุนแรงนะดูนี้จะยิงลงหรือเปล่า โอเคนะเลือกตัวมาฉลาดทั้ง2ทีมนะครับสูสีมากๆนะคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทีมของดังแดดงนี้มีฟุกุดะทำแต้มยับยับได้อยู่นะครับถ้าทำแต้มหลากหลายนะครับผมมีสกุสกินเฮดช่วยทำแต้มแล้วก็ rebound ได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างดูดีเลยนะเดี๋ยวมาดูนะครับก็และออกไปสกรีนให้มิซี่ยิงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอ๋อมีคนใส่ rune นะครับอารมณ์ประมาณนี้นะวิ่งหนีออกนอกสนามแบบนี้นะครับต้อง rematch นะมีคนใส่ rune นะ โอเคเซนโดใส่ rune จัดเต็มมาเลยนะครับผมอันนี้ มิซี่จะเป็นรุ่นปาฏิหาริย์หรือเปล่า รายการแข่งนี้นะครับมิซึอิที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ SG โนโยนะครับตอนนี้ มีคนจะมาท้าชิงตำแหน่งนะเป็นฟิล์ม TPN นะครับผมมาดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นปาฏิหาริย์หรือเปล่า ดังไดดงเขาเป็นรุ่นปาฏิหาริย์หนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์ช่องพี่อยู่นะครับยิง3แต้มรัวๆนะแต่ว่าอีกฝั่งเขาเลือกมิซึอิดังไดดงเคาน์เตอร์นะครับเลือกแก้ทางไปเป็นน้องดำมานะครับ มิซึอิอีกแล้ว SG โนโยนเชียร์หน่อยเร็ว เลิกเลี้ยงแล้วตายหมด ประกาศเลี้ยงประกาศยังตายอ่ะประกาศโคตรอึดเลยเลี้ยงตายได้นี่ฝีมืออ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม
高校は中学とは違うぞ。
บอกแล้ว ดังในดงอ่ะเขาเป็นรุ่นปาฏิหาริย์หนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์ช่องพี่นะครับผม3แต้มเปิดไปว่ะน้องดำแล้วรบกวนรุนแรงแบบนี้จะลงได้ยังไงล่ะแล้ว rebound ให้ด้วยจบปะล่ะ ยิง3 rebound ให้ด้วยว่ะกระชากไปยิง2เฮ้ยม้วนโคตรสวย แต่ไม่ลงอ้าวฟุกุดะ
俺の勝ちだ。
rebound ได้ว่ะสับ2ไปดิเนี่ยไอ้ท่าสับ2แบบเนี้ยไปขวาแล้วก็กลับมาซ้ายแบบนี้มันตบยากนะครับผมมันดูทิศทางยากนะครับ
もっと、もっと褒めてくれ。
layup ไปสอกส่งมิซี่ว่ายังไงครับผมฟิล์ม TPN แล้วก็และม้วน2ไปรบกวนโคตรจะรุนแรงแต่ลง
甘いな。
ลงได้ไงวะ <laughs> รบกวนรุนแรงลงได้ไงวะ น้องดำว่าไงดังไดดงม้วนไป ลงเฮ้ย
高校は中学とは違うぞ。
7-2เฮ้ยเนี่ยบอกแล้วหนึ่งในรุ่นปฏิหารเขาค่อนข้างโหดอ่ะใครเป็นรุ่นปฏิหารช่องพี่บอกเลยว่าโหดมากๆนะดู step เด็ โคตรจะดี ช็อตสวยนะเมื่อกี้แล้วยังไงล่ะม้วนแล้วโดนเลยครับผมก็แล้วไม่ให้เพื่อนทำแต้มหรือเปล่า แล้วซากุ rebound บล็อกได้ rebound ได้ว่ะ ฟุกุดะ ง่ายไปก็แล้วบอกว่าเอาคืนหน่อยเมื่อกี้โดนตบเสียหน้านะขอคืนหน่อย
絶対か。
ซากุ rebound มาได้นะครับผมดังในดงม้วนไปจังหวะ2แล้ว layup หลอกไปฟุกุดะเฮ้ย
もっと、
ลง
もっと褒めてくれ。
รบกวนแต่ลงนะนำไปก่อน9-2เอาวะ ขอโทษทีอินเทอร์เน็ตค้างแล้ว แสกหน้าลงหรือเปล่าครับเอาวะแล้วก็ไม่ยอมนะครับผมมิซี่
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไม่ยอมนะครับแสกหน้าลงนะครับผม แล้วยิงแสกหน้าคืนนะครับไม่ลงนะครับผม
俺の勝ちだ。
จะหยามมิซี่หรือเปล่า
もっと、もっと褒めてくれ。
11-5นะครับ ก็แล้วมาสกรีนให้แต่มิซี่ม้วนไปอีกทางหนึ่งนะครับรบกวนรุนแรงไม่ลงนะแล้วยังไงมิซี่เก็บบอลได้นะครับยิงเองเก็บเองแล้วยังไง
落ち着け。パス。
เคาะบอลไปส่งเซนโดเซนโดบอกเล่นไปเลยส่งกอแลกกอแลกได้เลยเอาเว้ยไม่เอาเว้ยกอแลกมันก็จะขึ้นเซนโดสับ2 layup ไกล8 เมตรนี่กระโดดอีกหน่อยไปถึงลูกโทษแล้วเนี่ย โคตรจะไกล11-7นะครับผมเฮ้ยลงอีกแล้ว ลงด้วยว่ะ เฮ้ยน้องดำไม่ต้องใส่รูนยิงลงเหรอ เอาว่ะรุ่นปฏิหารของจริงนะไม่สี่เขายิงขนาดนี้ว่ายังไงครับแตกหน้าไปรบกวนรุนแรงไม่ลงนะครับผม โอ้โห14-7ว่ะ แล้วแสกหน้าปลายเซนโดบอกว่าไม่ต้องใช้รูนก็ตบสูงได้นะครับผมไม่ต้องไกล8 เมตร ตบแบบสูงๆไปเลย14-9นะครับจะยิงแสกหน้าจะโชว์รุ่นปฏิหารนะเมื่อกี้นะครับแต่ไม่ได้นะเซนโดไม่ยอมนะเฮ้ยม้วนสวยแต่ติดรบกวนนะซากุ rebound ขาดเลยช็อตนี้
来い。リバウンド王桜木。
ฟุกุดะว่ายังไงครับสับ2ไปโดนเลยครับเซนโดรออยู่แล้วเก็บบอลได้หลอกส่งฟุกุดะโคตรสวยช็อตเมื่อกี้หลอก3สับ2คนจริงว่ะโดนตบสับ2ก็สับ2ซ้ำไปดิ ของจริงว่ะ layup เขาชอบเลยเซนโด เอาว่ะนำอยู่5แต้มนะครับทีมดังไดดงนะครับหนึ่งในรุ่นปฏิหารช่องพี่นะนี่แล้วแสกหน้าจะโชว์รุ่นปฏิหารนะไม่ลงนะครับ แสกหน้าลงก็มีแต่ SG โดโยเด้อตอนเนี้ยตบไปดิ ก็และโดนตบอีกแล้วนะครับผมข้างเขาซากุตบหัวจัง
勝負してやるよ。もっ
อันติเซเลยว่ะก็และเซว่ะ
と、もっと褒めてくれ。
เซนโดไปไหน เซนโดไปไหนเซนโดหลอกยิงไปนะครับ layup ไปดิแสกหน้าไปนะครับทำแต้มไวนะตาม5แต้มไม่เยอะนะ
これが俺の本当の姿だ。
1นาที28วิทันอยู่นะ5แต้มนะครับ
ナイスアシスト。
แต่ดังเดดงเขาเป็นรุ่นปาฏิหาริย์นะ5แต้มสำหรับดังเดดงถือว่าเยอะนะถ้านำอยู่ 5แต้มอะแล้ว
決める。
ulti ปลายช็อตนี้นะครับผม
俺は最後まで諦めない。
高校は中学とは違うぞ。
อ้าวมิตสึอิเปิด ulti นะเมื่อกี้มาแล้วนะครับผม มาแล้วนะพลังรุ่นปาฏิหาริย์มาแล้วนะครับผมยังไงรบกวนรุนแรงนี่ไง เปิดพลังรุ่นปาฏิหาริย์ว่ะ
負けねえ。
ตาม4 แต้มแล้วว่ะยังไงครับผม
負けねえぞ。
ถ้าลูกนี้กันอยู่บอกเลยมีเฮ จะมีเฮหรือเปล่าแล้วรบกวน อ้าว
湘北のレギュラーに弱いもんがいるか。
บอกแล้วรุ่นปาฏิหาริย์ช่องที่ไม่ธรรมดานะติดรบกวนก็ลงนี่น้องดำอ่ะน้องดำติดรบกวนลงอ่ะดูดิ 2คนด้วยเมื่อกี้
屈辱。負けねえ。負けねえぞ。
แล้วมิซี่เขาไม่ยอมนะเปิด ulti มาต้องเอาให้คุ้มนะครับผม23-19นะท่าเดิม
高校は中学とは違うぞ。
โอ้ย ขนลุกเลยอ่ะท่าเดิมที่เดิมเลยนะผมนึกว่าจินมาไม่ใช่นะไม่ได้มีวงอะไรตรงนั้นนะครับผม โอ้ของจริงว่ะแล้วน้องดำวิ่งไปแล้วนะครับเก็บบอลได้ด้วยแล้วยิงเลยละกันเฮ้ยเฮ้ย
高校は中学とは違うぞ。
อุ้ยตบมือให้เลยนะครับ3แต้ม5ลูกอ่ะ กดยอมเถอะ <laughs> โดนขนาดนี้กดยอมเถอะมิซี่ โอ้โห มิซี่เอ้าไม่ลงว่ะ โอ้โหช็อตนี้แบบขาดอ่ะ ม้วนยิง2 แต้มไม่ลงแล้วผม3แต้มลงว่ะ
俺の勝ちだ。
ฟุกุดะบอกไม่ได้เดี๋ยวจะเกินหน้าเกินตาผมขอหน่อยขอหน่อย
いや、もっと褒めてくれ。
โคตรเดือดอะช็อตเมื่อกี้อะโอ้โห
天才！
อ่ะแล้วใครปิดไฟสนามไม่รู้นะครับจังหวะนี้มีคนปิดไฟนะมิซี่ก็เลยมองไม่เห็นห่วงนะครับยิงไม่ลงนะ
リバウンド桜木。
ตะกูดังไปเลยแล้วกันปิดไฟทำไมอ่ะโอ้โหไม่ปิดไฟก็ลงไปแล้วนะครับ สนามกลางแจ้งแต่ไฟดับ ป้ายสนามบอกดังไดดงสู้ๆนะครับรุ่นปฏิหารก็เลยมานะจังหวะนี้
俺の勝ちだ。
เฮ้ยเสียงโคตรหล่อ ลำโพงอะไรวะเสียงโคตรหล่อพี่ ยิงไปเด้ ดังไดดงบอกยิงยังไงก็ได้นะครับแต้มนำเยอะแล้วฟุกุดะตกไปเดยังดังไดดงยิงเลยเฮ้ยเก็บปุ๊บยิงเลยเฮ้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 ยยังไงยังไง
高校は中学とは違うぞ。
6 ลูก ตบมือให้รุ่นปฏิหารครับผม6ลูกเป็นไงเจอแบบนี้จะชนะยังไงอะแต่บอกดิ จะชนะยังไงนะครับรุ่นปฏิหารอ้าวแล้วมิซี่ลงไม่ลงเลยนะครับผมเจอเข้าโซนเข้าไปวะ
เรามาพังทำลายความเหงา
สุดจัดว่ะขอบคุณ20 ดาวครับผม
พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เฮ้ยสกู๊ปง่วงนอนแล้วว่ะอีกตาหนึ่งสกู๊ปอีกเกมหนึ่ง
ขอโทษนะครับพี่ๆในทีมผมเริ่มเกิดอาการซอมโนเลนส์หรืออาการง่วงขึ้นมาแล้วครับอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยนะครับ
โอเคอ่ะพร้อมลุย ตอนนี้ทีมดังไดดงนะครับผมนำไป1เกมก่อนนะครับ 1-0 นะ อีกทีมหนึ่งคุณพ่อ HP หมดนะครับผม SG ด้วยวะ คุณพ่อ HP หมด SG แล้วผม เนี่ยเจอรุ่นปฏิหารเข้าไปช็อกไปดิ แล้วยังไงเอาใคร first pick เอ้ายังไง หยิบสกุร่างแรกไปนะครับผม ทีมเขาเล่น SG เพื่อนชื่อคุณพ่อ HP หมดนะจังหวะนี้มันเกรงไงก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เป็นพี่หยิบ SG มาก็ไม่กล้าเล่นนะเนี่ยตาเนี้ยไม่หยิบ SG มาเชื่อป่ะสูสี อาจจะพลิกชนะด้วยนะเมื่อกี้แพ้ยับยับเลยนะเอา SG ไปยิงแข่งกับเขาแล้วเจอรุ่นปฏิหารเข้าไปช็อกเลย พี่ไม่สงสารผมเลยเหรอครับให้เขาส่งมาอย่างนั้น <laughs> อาจจะได้เตือนไงสกู๊ป เฮ้ยกังฟูชนะเหรอจริงเหรอกังฟูเข้ารอบเหรอไม่น่าเป็นไปได้กังฟูเล่นตัวอะไรเข้ารอบได้ไงวะเนี่ย อันนี้คู่ใครครับผมอันนี้คู่ หนึ่งในรุ่นปฏิหารนะดังไดดงนำไปก่อน1เกมนะดังไดดงเอ้ารุ่นปฏิหารไปหยิบกอแลเฉยเลยวะ ผันตัวจาก SG รุ่นปฏิหารนะครับผมกลายเป็นกอและเซนเตอร์มันคนละสายเลยดังไดดงเอางั้นเหรอ โอ้ยเอางั้นเหรอจัดไปนะครับผมข้างเขาไม่มี SG ไงดังไดดงบอกว่ามันไม่ค่อยท้าทายนะครับหยิบเซนเตอร์ดีกว่า อ่ะดังไดดงเล่นเซนเตอร์กอและนะครับนภัสเล่นเซนโดนะครับ K2RX2 นะครับเล่นมิยางิเรียวตะ คุณพ่อ HP หมด SG นะเพื่อนไม่กล้าเล่น SG เลยนะครับผมหยิบสกุมานะครับผมอีกคนนึงหยิบ เคียวตะมานะครับผม เพื่อนไม่มีใครกล้าเล่น SG อ่ะจริงๆเกรงมากๆเลยใครเล่น SG อ่ะ ฟิล์ม CPN หยิบฟุกุดะมานะครับผม เดียวตะนี่เล่น
落ち着けパス。
ชื่ออะไรยูกิโยะเหรออ่านไม่ค่อยเห็นครับ ตบไปเด้ซากุแล้วโดนตบแล้วโดนเตะเลยวะ ตบเขาไปนะครับโดนเซนโดเตะไปนะเมื่อกี้ล้มเลยนะครับเก็บบอลไม่ทันนะจังหวะนี้ล้มอีกแล้วนะครับผมพื้นลื่นหรือเปล่าแม่บ้านมาถูพื้นหน่อยเร็ว
俺が海南のリバウンダーだ。
คิโยตะส่งฟุกุดะดังไปเด้จัดไป 2-0
もっと褒めてくれ。
อยู่คนละสายเดี๋ยวไปเจอรอบชิงแล้วกัน เอจีโนโยนอยู่คนละสายกันนะครับดังในดงนะอยากดูรุ่นปฏิหารปะทะกันนะครับผมจังหวะนี้คิโยตะตบไปเด้เมื่อกี้เล่น SG เก่งใช่ไหมเล่นกอแล้วมาจะทำแต้มเหรอตบไปเด้ก็ดังไปเด้กลัวปะล่ะดังในดงบอกกลัวปะล่ะ2 เท่านะครับผม พี่ส่งพรุ่งนี้ได้ครับส่งสกอร์วันไหนก็ได้นะครับผม
あんやろ。落ち着けパス。
เดี๋ยวพี่จะทักตามอีกทีใครจะส่งพรุ่งนี้ก็ไปบอกพี่ไว้นะว่าส่งสกอร์พรุ่งนี้แข่งพรุ่งนี้แข่งมะรืนนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับยืดหยุ่นได้อยู่แล้วนะครับทัวร์นาเมนต์เราจัดกันเองนะ ซากุระงิส่งลิงลิงบินไปเลยแล้วกัน4 เท่านะครับผม
落ち着けパス。
ผมชนะหมดขอโทษทีอย่างรอ สมกับเป็นรุ่นปฏิหารย์โอ้ยตบกันยับเลยวะ ตบกันยับเลยวะ อะไรไงยืนมองหน้าเฉยฟุกุดะว่าไงครับผม ส่งคิโยตะแล้วเขาจะ combo กันยังไงวะเล่นคิโยตะฟุกุดะแต่ทำแต้มได้ดูดิ
どうだ、また決めたぜ。
ฟุกุดะนี่ทำแต้มสุดโต่งนะครับผมคิโยตะถ้าไม่มีใคร combo skill มันใช้ยากมากๆนะครับ แต่เกมรับมันได้นะมันจ้ำไปบล็อกได้นะเราไม่ลงเฉยโล่งไม่ลงนะครับผม
俺が海南のリバウンダーだ。
ว่ายังไงครับทีมรุ่นปฏิหารโล่งไม่ลงดังไปเด้ ยิง3แต้มแล้วเข้ามาดังบ้างนะ ดังในดงบอกมาช่องทำลายล้างนะเป็นหนึ่งในรุ่นปฏิหารนะครับ3แต้มได้ก็ต้องดังได้8เท่าจัดไป
恐ろしいやつ。
กระชากช็อตนี้นึกว่าจะไม่ลงอีกนะครับผม
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เรียวตาทำได้ดีช็อตนี้8-10เดือดเดือดเดือดเกมนี้แพ้ไม่ได้แล้วนะครับฟิล์ม TPN นะครับยูกิโยะนะเอาหน่อยนะครับผม
もっと褒めてくれ。
แพ้ตกรอบอ่ะ คุณพ่อ HP หมด SG นะเอาหน่อยตอนนี้ไม่มีใครเล่น SG แล้วนะครับผม
甘いな。
โอเคนะเพื่อนเล่น SG สะดุ้งทุกครั้งที่ยิง ฟุกุดะว่ายังไงส่งคิโยตะ ส่งฟุกุดะนะครับผมดังไปเด้ห่วงจะพังเลยเปล่าจังหวะนี้ดังกันยับยับเลยวะ
落ち着け
เซนโด
パス。
ก็ดังไปเด้ดังไป4ครั้งว่ะจบปะล่ะ โอ้โหเอาว่ะพี่ว่าห่วงพังกว่าช็อตนี้ ดังไปเด้
また決めたぜ。
เอาเด้เอาเด้ห่วงพังปะล่ะห่วงจะพังหรือเปล่าวะ เรียวตากระชากไปเรียวตะส่งเซนโดส่งเรียวตะเรียวตะม้วนเข้ามาส่งเอ้ยโล่งๆเน้นๆเล่นง่ายไปแล้วไม่ลงเอ้าโล่งไม่ลงนะผม
俺が海南のリバウンダーだ。
แต่ว่าได้อยู่นะครับผมดังไดดง rebound มาได้นะแล้วโล่งอีกแล้วนะครับนึกว่าจะไม่ลงอีกนะดังไดดงนำไป2แต้มนะครับ16-14นะตานี้แพ้ไม่ได้นะครับผม
落ち着けパス。全国ナンバーワンだ。
คุณพ่อ HP หมดเอาหน่อย
ナイスパス。王者海南をなめんな。
โดนหรือเปล่าดังไดดงเข้มเกินเล่นกอแลกก็ตบได้อะเล่น SG ก็ยิงรัวๆนะครับ อย่างหล่อเลยเอ้าโล่งไม่ลงรัวๆเลยว่ะเรียวตะแต้มบุญนายใช้หมดแล้วใช่ไหม <laughs> ไปสุ่มอะไรมาหรือเปล่าแต้มบุญใช้หมดแล้วแล้วดังแบบนี้นะผมดังซ้ายดังขวาไป
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
กลายเป็นศึกดังเฉยเลยจากศึก SG ปะทะกันเกมเมื่อกี้นะครับกลายเป็นศึกใต้แป้นเฉยเลยว่ะ ปรับตัวไม่ทันปรับตัวไม่ทันเลยนะครับศึก SG กลายเป็นศึกดัง
落ち着けパス。
ส่งไปเซนโดว่ายังไงครับยิงเฟสสวยแล้วไม่ลงนะพอและ rebound พลาดคิโยตะ rebound ได้เฉย ฟุกุดะส่งให้คิโยตะแล้ว ulti มาแล้วนะครับจังหวะนี้ยังไงครับฟุกุดะไม่เอายังไม่เอานะครับส่งเวลาไป
勝負してやるよ。
เฮ้ยเข้มเกินตก ulti ฟุกุดะ สุดจ้าดเมื่อกี้ตก ulti คิโยตะไปแล้วตามด้วย ulti ฟุกุดะนะครับผมแล้วก็
甘いな。
layup ลงไปอีก MVP ไปเลยไหมดังไดดง เป็นไงหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์ช่องพี่อ่ะ เล่นดีขนาด ยังไง dunk อย่างนี้ได้หรอครับผมเขามีเซนโดกับกอและใต้แป้นนะครับผม
恐ろしいやつ。
dunk แบบนี้ไม่ได้นะลิงข้างเขาไม่ยอมนะแล้ว layup ไม่ลงนะครับแล้ว ulti คืนได้อะไม่ลงไม่เป็นไรเฮ้ยสวย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
อุ้ยกระชากขาดเลยว่ะ กระชากช็อตนี้ขาดเลยว่ะ
くそ、王者海南をなめんな。どうだ、
เลี้ยงไปจังหวะนี้ ulti ไม่โดนนะ
また決めたぜ。
รุ่นปาฏิหาริย์ช่องพี่ตอนนี้มี2คนนะครับ SG No Yon นะครับกับดังไดดงนะครับที่เป็นรุ่นปาฏิหาริย์นะ ตกไปดี รุ่นปาฏิหาริย์นี่พี่จะนับแต่พวก SG นะครับผม ใครเล่นตำแหน่งอื่นมาเล่นช่องพี่เล่นดีเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นรุ่นปาฏิหาริย์นะ18-22นะครับผมพวก
来い。
SG มันจะมีช็อตแบบปาฏิหาริย์เยอะนะครับไม่น่าจะชนะได้อะไรประมาณนี้แต่ชนะขาดๆอ่ะ แล้วยังไงครับ ulti ไป
勝負はこうでなくちゃいかん。
โดนไหมลิงง้างเหมือนบล็อกได้ง้างแบบสุดตัวนะครับตบอากาศไปก่อน แล้วโดนนำขนาดนี้นะครับผมโอ้โห
ナイスパス。
รุ่นปาฏิหาริย์เล่นเซนเตอร์ก็โหดว่ะ
天才。
แตกเลย <laughs> จะขึ้นไปบล็อกซากุตบกดจังหวะสวยนะแต่ซากุเตะ ล่วงไปเลยนะครับผมเข่าลอยอันนี้เข่าลอย
パス。
หัวฟาดพื้นไปแล้วดังไกโด เซนโดว่ายังไงครับหลอกส่งเล่นช้าแล้วนำเยอะอะเล่นช้าแล้วนะครับผม3แต้มไปเลยแล้วกัน และ rebound ได้ด้วยเรียบร้อยเลยหมดเวลานะครับชนะแน่นอนนะครับทีมดังในดงแล้วไปแล้วนะครับเพื่อนเรียกข้างสนามนะครับผมลิงโกรธเลยว่ะเพื่อนเรียกได้ยังไงเราโกรธเอาบอลไปดิ เรียบร้อยนะครับทีมดังไดดงรุ่นปาฏิหาริย์ของเราเข้ารอบนะครับผมเล่นเซนเตอร์ก็โหดพี่ว่าดังไดดง MVP ว่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ย MVP เป็นไงหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์เล่น SG รุ่นปาฏิหาริย์นะผมมาเล่นเซนเตอร์ก็โหด ดังไดดงได้ MVP ไปนะครับเล่นได้ 23.4 นะทำไป 14 แต้ม rebound ไป 5 ครั้งบล็อกไป 3 ครั้งเก็บบอลไป 4 assist ไป 3 นะท่วมท้นจริงๆอ่ะ โอ้โหโคตรจะแบก สุดจัดยูกิโยะนะครับได้ SVP ไปนะเล่นได้ 19.4 นะครับลิงไม่มีใคร combo แบบนี้แล้วเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าเล่นดีมากๆนะครับผม โอ้โห